สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องรถไถ ถูกๆนะครับ ร้านมณีแทรกเตอร์รถไถถูกๆครับ จังหวัดปัตเอ่ออำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้ก็จะมีรถไถ มานำเสนอนะครับ เป็นรถไถ สำหรับ ทำการเกษตรในครัวเรือนนะครับ เป็นรถไถราคา ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็คือ รุ่น Kubota L สองพัน DT หรือว่า Double Traction นะครับ เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับที่เป็น ขับเคลื่อนสี่ล้อของ Kubota นะครับ แอดจะพาเดินดูรอบๆนะครับ ยางหลังแอดให้อยู่ประมาณเจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกยางสูงนะครับ แต่ อ่าเขาเรียกว่าร่องยางข้างในฮะก็จะมีรอยปริอยู่ครับ แต่ยังใช้ได้ครับ ใช้ได้อีกนานนะ เนื่องจากอาจจะเป็นยางคู่ตัวเข้ามานะครับ สีรถก็จะสีเดิมๆนะครับ สีเดิมๆแห้งๆก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ สี แห้งๆครับ อันนี้เหมือนเก่าญี่ปุ่นเลยนะครับ กองนะครับ ยังเป็นกอง กองเหล็กโบราณนะครับ ดูปั๊มก็แห้งๆ ปั๊มเชื้อเพลิง ยางหน้าใหม่นะครับ เป็นยางหน้า หกจุดห้า สิบสี่ ยางใหม่ ทำให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เพลาหน้าเป็นเฟืองแบบหัวกะโหลกนะครับ จะเป็น เฟืองแบบ โบราณนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นแรกของคูโบต้านะครับ ที่ทำเฟืองแบบนี้ ข้อดีก็คือทนนะครับ ส่วนข้อเสีย ก็ยังหาไม่เจอนะครับผม อ่า คานหน้าก็ถือว่าเดิมๆนะครับ มันจะคล้ายๆพวกรถไถฟอร์ดนะครับ ที่เป็นคานหน้าของ แซด เอ็ม จะเป็นประมาณนี้ครับ ยังหน้าซ้ายก็อยู่ประมาณ เอ่อ ให้ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม ไดชาร์จนะครับ แห้งๆนะครับ รถคันนี้ถือว่าแห้งมาก กาดเพลายังอยู่นะครับ เนื่องจากเพลาตัวนี้มันจะหมุน หมุนอยู่ด้านนอกนะ ด้านข้าง เขาก็เลยมีกาดมาให้ อันนี้ของเดิมเขานะครับ ยางหลังซ้ายก็อยู่ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีรอยแยกอยู่ แต่ใช้ได้เยอะ ใช้ได้อีกนานนะครับ สีกระทะถือว่าสวยนะครับ ท่อนท้ายก็ถือว่าสวยนะครับ จะไปติดตัดยงตัดหญ้านี่ได้เลยนะครับ แอล สองพัน ครับ ใครซื้อไปสะสมก็ได้นะครับ ก็จะสวยเดิมประมาณนี้แหละครับ รถสภาพเก่าญี่ปุ่น โอเคครับ มาฟังเสียงเครื่องครับ จากแอดขับมาจากที่จอดนะครับ มาจอดไว้ตรงนี้ครับ ถ้าเครื่องดีก็น่าจะติดเลยนะ เอาคันเร่งลงไม่ต้องเผาหัว หลังจากที่สตาร์ทเครื่องนะครับ ก็สังเกตได้นะครับมันจะมีเสียงสั่นสะเทือนบริเวณนี้ครับ แอดเข้าใจว่าน่าจะเป็นให้เดานะ มีสามอย่างคือลูกปืนคลัตช์ แผ่นคลัตช์ ซุ้มคลัตช์ครับ มีสามอย่างครับ แต่ทั้งสามอย่างแอดมีอะไรครับ แอดว่าแอดจะแยกแยกตัดท่อนนะครับ แยกดูครับ แต่ถามว่าตอนรถตอนนี้รถวิ่งได้ไหมเดี๋ยวแอดลองขับให้ดูนะครับ ก็ รถถือว่าเครื่องดีนะครับ นี่สตาร์ทเมื่อกี้เราสตาร์ทเสร็จแล้วเราไม่ต้องเผาหัวนะครับ ติดเลย ติดง่ายครับ มันจะมีเสียงสั่นไงก็โอเคครับ เดี๋ยวลองขับให้ดูเนาะ ตอนนี้เข้า โฟร์ wheel drive อยู่นะครับ ก็ มันไม่มีขาตั้งกล้องนะครับก็เลยจะ สาธิตให้ดูเลย มันจะโดดๆหน่อยนะเพราะว่ายางหน้าใหม่นะครับแล้วก็ ไอ้บ้านเนี้ยเป็นพื้นกระเบื้องครับ โฟร์วิวทำงานนะครับผม โอเคครับผมสำหรับรถคันนี้ก็เดี๋ยว ตัดท่อนนะครับ อาจจะดู สามอย่างครับ มีลูกปืนแผ่นคลัตช์ซุ้มคลัตช์นะครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับ แล้วก็ที่เหลือเก็บงานก็มีตัวปลด โฟร์ wheel drive ครับ ตอนนี้ โฟร์ wheel drive จะทำงานตลอดเวลาครับ ตัวปลด อ่าแอดลองปลดดูแล้วแต่เพลาหน้ายังไม่หลุดนะครับ ก็ เรียนตามตรงนะครับ เดี๋ยวทำให้นะครับ ก็เอาเป็นว่าปลดเพลาหน้าได้ครับ แล้วก็ แล้วก็ แผ่นคลัตช์ซุ้มคลัตช์เดี๋ยวเปิดดูให้ครับ เนื่องจากแอดมีอะไรอยู่แล้ว ราคานี้ครับ ราคาตั้งไว้อยู่ห้าหมื่นเจ็ดพันห้านะครับผมห้าหมื่นเจ็ดพันห้า ใครสนใจติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับ หรือโทรมาที่ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด เก้า หก สี่ ศูนย์ สอง นะครับผม ยางหน้ายางหลังสวยๆนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ แล้วก็ของครบๆนะครับ ตัวกาด กันเพลายังอยู่เลย ก็แสดงว่า ก็หายาก ในระดับหนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นใครสะสมหรือว่าอยากได้รถคันนี้ไปใช้งานนะครับ ยังไงก็คุ้มนะครับผม เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ เอาไว้ใช้งานนานๆเลยครับผม เพราะว่าเครื่องมัน เครื่องถ้าจะดูก็คือแทบจะไม่เห็นไอเลยครับ ต้องสังเกตด้วยตาแบบเพ่งจริงๆนะครับ ถึงจะเห็น เอาเป็นว่ากำลังอัดเนี่ยติดง่ายครับ อย่างแอดเดินมาอย่างเงี้ยครับ เปิดสวิตช์กุญแจครับ แล้วก็กดติดได้เลยครับ เอาคันเร่งลงหน่อยนึงอะ ขนาดแบตอ่อนๆนะครับเนี่ย ห้าหมื่นเจ็ดพันครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ใครสนใจติดต่อตามมาเถอะนะครับ ศูนย์แปดสี่สามแปดเก้าหกสี่ศูนย์สอง นะครับ ภาคกลางภาคอีสานก็ส่งฟรีนะครับ อย่ากลัวนะครับว่า ว่ารถจะไม่มีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าร้านแอดขายเองนะครับผม ถ้าใครจะซื้ออะไรชิ้นไหนก็ทักไลน์มาเบอร์ ศูนย์แปดสี่สามแปดเก้าหกสี่ศูนย์สอง สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ